อยากซื้อการ์ดโปเกมอนหายาก ขนม หรือแฟชั่นล่าสุดจากญี่ปุ่น แต่คุณไม่ได้อยู่ญี่ปุ่น ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่น หรือร้านไม่ส่งต่างประเทศใช่หรือเปล่า ZenMarket คือบริการช้อปปิ้งที่คุณตามหา คุณสามารถซื้อสินค้าจากเว็บญี่ปุ่นกว่า หมื่น แห่ง และกดเพิ่มลงในรถเข็นของ ZenMarket จากนั้นชำระค่าสินค้าและค่าส่งข้ามประเทศ เราจะทำการสั่งซื้อสินค้าและจัดส่งถึงหน้าบ้านคุณ สิ่งที่คุณต้องทำ อย่างแรก หาสินค้าที่ต้องการ ใช้แถบค้นหาในเว็บในการพิมพ์ ค้นหาสินค้า แนะนำให้ใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่น เพื่อผลลัพธ์ที่แม่นยำ แปะลิงก์จากร้านค้าออนไลน์ของญี่ปุ่น หรือแจ้งฝ่ายบริการลูกค้าชาวไทยของเราให้ช่วยตามหา เราจะติดต่อคุณทันที เมื่อเราเช็คสินค้าที่คุณต้องการเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจ่ายค่าสินค้า เพียงเพิ่มเงินลงในบัญชี ZenMarket ของคุณผ่านช่องทางการชำระที่มีให้เลือกหลากหลาย เพราะ ZenMarket จะซื้อสินค้าก่อน แล้วจะส่งให้คุณ ดังนั้นคุณต้องชำระเงินสองครั้ง ครั้งแรกคุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการฝากเงินจากวิธีชำระเงินที่คุณใช้ ค่าสินค้าและค่าส่งในประเทศญี่ปุ่น และค่าบริการสั่งซื้อเรทเดียวคงที่ เมื่อคุณชำระเงินแล้ว สินค้าจะถูกส่งมายังโกดังของเราในโอซาก้า เมื่อสินค้ามาถึงเราจะแจ้งให้คุณกดสร้างพัสดุ ทีมงานของเราจะแพ็คสินค้า ชั่งน้ำหนัก และประเมินค่าส่ง จากนั้นให้คุณชำระค่าส่งข้ามประเทศ ก่อนสั่งซื้อ คุณสามารถใช้โปรแกรมคำนวณของเราเพื่อประมาณค่าส่งก่อนได้นะ เลือกวิธีส่งที่เหมาะสมที่สุด คุณสามารถเลือกได้ว่าอยากเน้นความเร็วหรือราคา สุดท้าย เราให้พัสดุมาส่งถึงหน้าประตู แกะกล่องและมีความสุขกับสินค้าจากญี่ปุ่น จะรออะไรอยู่อีก ZenMarket จากญี่ปุ่นถึงคุณ สมัครวันนี้รับทันทีโบนัสต้อนรับลูกค้าใหม่ เริ่มช็อปจากเว็บญี่ปุ่นกันได้เลย